ตอนนี้ผมอยู่วัดภูม่านฟ้า นะครับ เมื่อสักครู่ผมก็มีบุญหลายได้เจอหลวงพ่อ <laughs> แต่ท่านไปแล้วก็คงไม่ตาม เพราะว่าบางทีท่านอาจจะไปทำธุระส่วนตัว แล้วก็ได้บูชาเหรียญนะครับ เหรียญทำบุญก็ ส่งไปทางไปรษณีย์เหรียญ ไว้เป็นที่ระลึกไว้บูชาฮะ แต่ก็บอกพี่เขาแล้วว่า ถ้าไม่ถึงเราก็จะทำบุญเลย นี้เดี๋ยวผมจะพาเดิน นี่หลวงพ่อท่านมาแล้วเดินหายไปเลย ผมไม่ตามนะครับ เพราะว่า ท่านอาจจะ มี ทำกิจของท่าน เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศของวิว วัดภูม่านฟ้า
เอาตรงนี้ให้ไหว้พระก่อน
<laughs> ใช่พระ นี่ก็ หินที่นำมาแต่ละก้อนนะครับ ก็แบบใหญ่ๆ นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ สาธุ แย่ไงเนี่ย <laughs> ยังไงไม่เคยแย่เคยแย่แล้วเนี่ยรูเนี้ย
ก็บ่อยของคนลงมันบ่
<laughs> ทำตามศรัทธาครับได้บุญเท่ากัน ครับอยู่ที่ใจ
อ๋อเคย
เนี่ย
เบิ่ง
ฝั่งด้านโน้น
ช่
ฮะ
องไหนจ้ะ
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ
โอ้ยโอ้เคยดูอยู่เคยดูอยู่
กดติดตามให้หน่อย
จ้า เที่ยวเคยไปพาเที่ยวเคยดูอยู่ โอ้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 
กดติดตามด้วยอย่าดูเฉยๆไม่ได้แบกไว้หรอก <laughs> บุญมีให้ได้เจอกัน
จ้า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  โอ้ยมาเจอพอดีเลย
เมื่อสักครู่ผมก็มีบุญครับได้เจอหลวงพ่อ
จ้ะ อันนี้มา
ยากที่จะได้เจอ
สองหนก็เจอทั้งสองหนแล้ว
เอ้าเหรอผมมาเนี่ยรอบสี่
จ้ะ
รอบแรกได้ฟังบรรยายธรรม
มารอบแรกฟังบรรยายธรรมพอมารอบสองว่าจะมาเช่าเหรียญ
ตรงนี้ส่วนมากเสาร์อาทิตย์ด้วยงั้นรู้แล้ว ท่านลงเสาร์อาทิตย์
ว่าจะมาเช่าเหรียญ
อันนี้ก็ เป็นหลวงปู่ทวดแบบไม่ปรุงแต่งนะครับ ผมก็โชคดีนะเนี่ยได้เหรียญเขาบอกว่ามีจำกัด ไม่พอหรอก ถ้าไม่ทำมารุ่น สาธุ ทำน้อยได้น้อย ก็ได้มากเหมือนเดิม ได้สร้างวัดภูม่านฟ้า ร้อยพันปีลูกหลานก็ได้ดูเนาะ โอ้สายมาแดดจะร้อนนะเนี่ย นี่ระฆังเมืองศรีหานครนะ ระฆังประจำเมืองเดี๋ยวดูหน้าเขาสั่นระฆัง อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน เนี่ยวิธีสั่นระฆังต้องใช้วิธีดึงอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นนะ ระฆังสวรรค์ของเมืองศรีหานคร เนี่ยถ้าอยากรู้ว่าช่างเป็นกำลังหลัก จริงๆก็คือเนี่ย พระสงฆ์ภายในวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิน เดิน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 เลาะ พ่อค้ามี79ไหม
79เหรอคะ79หมดแล้ว
89
89ไม่มีแล้วเหลือมีแต่86 88นะคะ
ตัวแซ่บหมด <laughs> อันนี้ก็คือ หลวงปู่หินครับ ปู่หินหลวงปู่หินอันเนี้ย องค์ข้างใน เดี๋ยวจะพาเดินเข้าข้างใน ในวัดนี้ไม่ให้เขาเข้าขายของนะครับเข้าได้แต่ลอตเตอรี่เพราะว่า ถ้าอย่างอื่นมาก็คงจะตั้งแบบ คือไม่เป็นระเบียบนะครับประมาณนั้น ส่วนเห็นร้านขายของ ที่ในวัดก็เป็นร้านโรงทาน ของวัดเคยกินก็คือทำบุญเข้าวัดนะครับ ส่วนนี้ก็คือ ลายล้อมปราสาทหลังใหญ่ เสียงระฆัง มีร้านค้าภายในวัด ต้นไม้นี่ที่แรกนึกว่าตายไม่ตายครับ <laughs> มนต์เสน่ห์ ต้นใหญ่ตายไปแล้วเหลือต้นเล็ก เดี๋ยวผมจะพาเดินซอกแซกเข้าดูด้านในครับ เป็นยังไง ต้นนี้ผมมาเช้านะครับ คนก็ยังไม่มาเท่าไหร่อะไรประมาณนั้น ถ้ามีคนมาทำบุญเยอะ ครับ วัดก็สร้างเสร็จได้เยอะ เมื่อสักครู่ได้กราบหลวงพ่อได้ถาม ว่าท่านจะสร้างถึง200 ปีจริงเลย <laughs> ท่านก็ออกคำนิดๆก็น่าจะประมาณนะเพราะว่ามันใหญ่โตนะ ดูบรรยากาศรอบๆ
แค่นี้ใช่ไหมคะ ปักหมุดแค่นี้ไหม
นี่ไงที่จะตีระฆังไม่ใช่นี่
เออจะตีละครั้ง
สะพานนาคราชไปยังอ่ะ
ยังค่ะ
อ๋อไม่หมดแค่นี้หรอก <laughs> พี่ไปไม่ถึงนู่น
ตรงไหนคะเนี่ย ไกลใช่ไหมอ๋อ
เลยที่สร้างปราสาทสามหลังไป
ไปไหมล่ะที่เราขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
ใช่ก็เราก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปมาเราไปตีละครั้ง
ตีละครัง
ตีละครั้งแล้ว
<laughs> เอาเลิกเอายาม
ตอน
ตอนเช้าครับ เพิ่งโมงกว่าเงียบ
เคาะเลยเข้าเลยใช่ไหม ทีนี้ให้มันเข้า ทีงานนี้ใช่ไหม
<laughs> ระฆังสวรรค์เมืองศรีหนครครับ <laughs>
ให้
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพา คลิปหน้าจะพาขึ้นไปดูตรงที่จะสร้างองค์ปราสาทหลังใหญ่